สวัสดีครับแฟนๆชาว Asia Bookie Live Thailand ทุกท่านนะครับผมวันนี้ก็จะมาอัปเดตข่าวสารเกี่ยวกับเรื่องฟุตบอลเช่นเคยนะครับมาข่าวแรกกันเลยดีกว่านะครับตอนนี้ที่น่าสนใจนะครับก็หลังจากจบฤดูกาลกันเนาะนะครับผมอ่าหลายๆทีมเนี่ยก็จะมีผลงานนะครับที่ออกมาให้เห็นกันอย่างชัดเจนแล้วนะครับผมซึ่งทีมอ่าบรรดาทีมต่างๆเนี่ยที่เรียกว่า อ่า ไม่สามารถประสบความสำเร็จอย่างที่ตั้งใจไว้หรือที่คาด คาดการไว้นะครับผู้จัดการทีมนะครับส่วนใหญ่ก็จะต้องรับผิดชอบนะครับโดยการถูกเปลี่ยนบ้างนะครับถูกย้ายทีมไปบ้างนะครับแล้วก็จะมีกุนซือใหม่ๆยกย้ายเข้ามานะครับซึ่งหนึ่งในนั้นคือบาเยิร์นมิวนิกนั่นเองนะครับผมบาเยิร์นมิวนิกเนี่ยแน่นอนครับก็ ตอนนี้กำลังนะครับหาผู้จัดการทีมคนใหม่นะครับก่อนหน้านั้นเนี่ยเขามีข่าวนะครับหนาหูเหมือนกันนะครับสำหรับเดชิบี้นะครับ กุนซือของไบรตันนะครับที่เรียกว่าเนื้อหอมพอสมควรนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นครับ ล่าสุดก็รู้สึกว่าจะถูกปัดตกไปนะครับผมแล้วกลายเป็นซีดานนะครับที่เป็นเป้าหมายของบาเยิร์นมิวนิกนั่นเองนะครับซีดานเนี่ยเคยประสบความสำเร็จอย่างมากนะกับเรอัลมาดริดนะครับผมแล้วเขาก็ เรียกว่าพักงานด้วยตัวเองนะครับผมแล้วก็ไม่ได้รับงานกุนซือเลยนะครับแล้วก็มีหลายๆทีมเนี่ยเข้ามาจีบมากๆนะครับแต่ก็โดนบอกปัดไปโดยทันทีเช่นกันนะครับสำหรับ การที่หลายๆทีมสนใจที่จะได้ซีดานเข้าไปคุมทีมแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นครับพอเป็นบาเยิร์นมิวนิกเนี่ยตัวผมเนี่ยแอบรู้สึกนะว่าเฮ้ยมีลุ้นนะด้วยความที่บาเยิร์นเป็นทีมใหญ่นะครับแล้วก็ เรื่องของ ภาษีนะครับความประสบความสำเร็จต่างๆนะครับ ก็อยู่ในเกณฑ์ที่เรียกว่าหัวหัวเหมือนกันนะครับของโลกนะครับเป็นสโมสรที่ใหญ่ยักษ์ใหญ่นะครับของโลกก็ เรื่องเงินก็พร้อมนะครับ ศักดิ์ศรีก็พร้อมนะครับเรียกว่าซีดานก็อาจจะสนใจเคสนี้ได้เหมือนกันนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นก็ลองลองติดตามกันแต่ผมเชื่อว่าแฟนๆฟุตบอลหลายคนก็คงคิดถึงซีดานนะครับเพราะว่าการมีกุนซือเก่งๆระดับนี้นะครับกลับมา comeback นะก็ทำให้ ฟุตบอลดูกันสนุกมากขึ้นนะครับผมก็ต้องติดตามกันต่อไปครับสำหรับซีดานและบาเยิร์นมิวนิกครับโอเคครับมาที่ข่าวต่อไปนะครับผมก็ขอยังอยู่ที่กุนซือนะเพราะตอนนี้แบบกำลังสนุกสนานเลยนะครับในการโยกย้ายต่างๆนะครับก็เป็น Special One นะครับโคเซ่มูรินโญ่นะครับจากที่ มีปัญหานะครับแล้วก็ ออกมาจากโรม่านะครับผมเขาก็มีหลายๆสโมสรนะครับสนใจนะครับที่จะต้องการตัวเขาไปคุมทีมนะครับเนื่องจากมูรินโญ่เนี่ย ค่อนข้างที่จะแน่นอนครับไม่ต้องวัดอะไรแล้วนะครับประสบความสำเร็จอย่างล้นหลามนะครับแล้วก็ ยังเรียกว่า มีสีสันด้วยนะครับส่วนตัวผมเองผมมองว่าโค้ชคนนี้โคตรมี character เลยนะนะครับผม หลังจากที่มีข่าวนะครับเฟเนบาเช่นะครับเคย ออกมานะครับว่าแสดงความต้องการนะครับโคเซ่มูรินโญ่ไปคุมทีมนะทั้งนี้ทั้งนั้นนะล่าสุดนะก็เป็นเบซิตัสนะครับที่ต้องการมูรินโญ่อย่างจริงจังเลยทีเดียวนะครับแต่ก็ต้องดูกันต่อไปครับว่ามูรินโญ่จะสนใจ สองทีมนี้หรือเปล่านะครับผมเพราะว่าแน่นอนครับด้วย ความท้าทายอะไรต่างๆนะผมยังแอบรู้สึกว่ามูรินโญ่ยังอยากกลับมาที่ ลีกอังกฤษอยู่นะนะครับผมยิ่งเป็นแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจังหวะแบบนี้เนี่ยผมเชื่อว่ามูรินโญ่เขาน่าจะโฟกัสที่แมนยูนะถ้าถ้าถ้าเกิดแมนยูแสดงชัดเจนนะครับว่าต้องการมูรินโญ่เขาน่าจะสนใจแมนเชสเตอร์มากกว่านะครับแต่ก็ไม่แน่ครับเพราะว่าอย่างที่บอกว่ามูรินโญ่เนี่ยเขาก็ไปหลายๆลีกแล้วเนาะนะครับผมแล้วก็ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยอย่ามองข้ามทีมจากลีกซาอุนะครับในกรณีที่สามารถ ให้ค่าเหนื่อยสำหรับโค้ชระดับนี้ได้แบบมาสิจ่ายได้ฉันจ่ายได้อันนี้ก็เป็นแรงดึงดูดชั้นดีเหมือนกันนะครับเพราะว่าตัวเขาเองเนี่ยจะถ้วยแชมเปี้ยนลีกถ้วยอะไรต่างๆมูรินโญ่เขาก็ได้มาพอสมควรแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าคิดว่าจะโกยเงินเนี่ยผมว่าก็มีสิทธิ์นะครับสำหรับลีกซาอุเช่นกันนะก็ต้องติดตามกันต่อไปครับสำหรับมูรินโญ่นะครับน่าสนใจมากๆนะครับว่าสุดท้ายแล้วกุนซือคนนี้จะได้ไปคุมทีมใดนะครับในฤดูกาลต่อไปครับ
บอลก็มีเกมก็มา เอ็ม แปด Thailand ที่หนึ่งของเอเชีย ความบันเทิงครบจบในเว็บเดียว
มาต่อนะครับผมก็อีกหนึ่งคนนะครับกุนซือที่เรียกว่าประสบความสำเร็จนะครับผมโดยอ่า น่าเหลือเชื่อนะสำหรับตัวผมนะผมก็ไม่คิดว่าเขาจะมาได้เร็วแล้วก็แพรวๆได้เร็วขนาดนี้นะการกับการที่ยกอิปสวิชนะครับขึ้นมาสู่พรีเมียร์ลีกอีกครั้งหนึ่งนะคิแลนแมคเคนนานั่นเองนะครับผมก็จะรู้กันครับว่าเป็นผู้ช่วยโค้ชมาก่อนหน้านี้นะครับเขาก็เป็นผู้ช่วยให้กับโอเลกุนนาร์โซชานะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยก็ได้ถูกอิปสวิชดึงตัวไปนะครับไปเป็นผู้จัดการทีมนะครับเป็นกุนซืออย่างอาเต็มตัวนะครับผมแล้วก็สามารถพาอิปสวิชนะครับขึ้นมานะครับ สู่พรีเมียร์ลีกได้สำเร็จนะครับผมหลังจากที่มีผลงาน ดีขนาดนี้นะครับเขาก็ตกเป็นข่าวครับล่าสุดนะครับว่าเชลซีนะครับให้ความสนใจนะครับที่จะคว้าตัวแมคเคนนาไปคุมทีมนะครับผมเพราะว่าพอสเนี่ยต้องบอกเลยว่าฤดูกาลที่ผ่านมาเนี่ยค่อนข้างที่จะสอบตกนะสำหรับผมมันก็สอบตกนะครับผมก็กลายเป็นแมคเคนนานะครับตอนนี้ที่ถูกเชลซีจับจ้องอยู่นะครับผมเออนี่น่าสนใจมากนะโอ้โหถือว่าถ้าเกิดแมคเคนนาได้ไปคุมเชลซีนี่ถือว่า เป็นการโยกย้ายที่ อ่ารวดเร็วนะครับได้คุมทีมใหญ่ๆแบบรวดเร็วมากนะครับผมก็อันนี้ก็ต้องถือว่าเป็นเครดิตผลงานตัวเองที่ทำได้ดีด้วยนะครับมันเลยได้อ่า โอกาสแบบนี้นะครับผมแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะก็ต้องดูกันต่อไปนะครับเพราะว่าตัวแมคเคนนาเองเขายัง อ่าเหลือสัญญา เอสวี หนึ่งปีนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยก็มีข่าวหนาหูเหลือเกินว่าถ้ามี โอกาสดีๆนะครับอิปสวิชก็อาจจะรั้งตัวแมคเคนนาไว้ไม่ได้เหมือนกันนะครับผมก็อันนี้น่าสนใจมากๆครับก็เอาใจช่วยนะครับสำหรับแมคเคนนานะครับเพราะว่าผมชอบนะครับสไตล์การเล่นของเขาก็ค่อนข้างจะดุดันพอสมควรเลยนะครับก็วันหนึ่งถ้าได้คุมทีมใหญ่ก็น่าน่าสนใจครับว่าจะทำได้ดีเหมือนตอนที่คุมอิปสวิชหรือเปล่านะครับโอเคครับมาที่ข่าวต่อไปกันบ้างดีกว่านะครับก็ขอพูดถึงทาง ฝั่งนักเตะบ้างดีกว่านะครับผมเมสันกรีนวูดครับตอนนี้ก็เรียกว่าเนื้อหอมมากๆนะครับมีหลายๆทีมสนใจมากมายเลยทีเดียวนะครับผมทั้งลีกอิตาลีนะครับสเปนก็ตามนะครับแล้วก็ล่าสุดมีข่าวนะครับว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอาอาจจะต้องการตัวกลับไปอันนี้ก็มีข่าวมาเหมือนกันนะครับแต่ว่า นอกเหนือนอกเหนือจากนี้นะครับก็มีหนึ่งสโมสรครับที่แสดงตัวแล้วนะครับว่าต้องการเมสันกรีนวูดไปร่วมทีมนะก็คือดอร์ทมุนด์นั่นเองนะครับผมก็จากฤดูกาลล่าสุดนะครับดอร์ทมุนด์ทำผลงานได้อย่างสุดยอดนะครับตอนนี้รอชิงแชมเปี้ยนลีกแล้วนะนะครับผมก็ได้ออกมานะครับว่าเขาเนี่ยเริ่มมีการเจรจาแล้วด้วยซ้ำนะครับกับทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับผมในการที่ต้องการดิว เมสันกรีนวูดไปร่วมทีมนะครับผมอันนี้ถือว่ามีลุ้นอยู่นะสำหรับผมนะครับสำหรับตัวนักเตะเองผมว่ากรีนวูดเนี่ย ถ้าการได้ย้ายไปดอร์ทมุนด์เนี่ยก็ค่อนข้างที่จะน่าสนใจเพราะว่าถ้วยใหญ่ก็ได้เล่นนะครับผมแล้วก็ผลงานนะครับศักยภาพของทีมก็แสดงให้เห็นแล้วในฤดูกาลนี้นะครับว่าเขาสู้ได้ทุกทีมเหมือนกันนะครับสำหรับดอร์ทมุนด์นะครับผมแล้วก็ ทั้งนี้ทั้งนั้นครับก็ขึ้นอยู่กับการที่ดอร์ทมุนด์จะจ่ายไหวหรือเปล่านะครับเพราะว่า เซอร์จิมเนี่ย ก็มีการตั้งราคากรีนวูดไว้ว่าก็คงไม่มีทางที่จะต่ำกว่าห้าสิบล้านปอนด์นะครับผมซึ่งเป็นเป็นปริมาณเงินที่มากพอสมควรนะครับในเคสนี้นะครับก็ต้องดูกันต่อไปครับสำหรับกรีนวูดนะครับจะได้ย้ายข้ามลีกไปทางลีกเยอรมันหรือเปล่านะครับหลังจากที่ตัวเองเนี่ย ไปเล่นในสเปนแล้วก็ประสบความสำเร็จเลยทีเดียวนะครับในการที่ comeback กลับมานะครับอันนี้ถือว่าของจริงนะกรีนวูดนะครับหลังจากถูกข่าวโจมตีกระหน่ำนะครับหลายคนเนี่ยอาจจะกลับมาไม่ได้แล้วด้วยซ้ำนะครับความฟิตอะไรเอ่ยต่างๆนะแต่เขาสามารถกลับมาเล่นในเกตาเฟ่ได้อย่างยอดเยี่ยมเลยทีเดียวและกลายเป็นตัวหลักในทันทีนะครับอันนี้ก็ต้องยกเครดิตให้ตัวกรีนวูดเองด้วยนะครับในในเส้นทางของการค้าแข้งของเขามันเลยมีอะไรให้ตื่นเต้นต่อไปนะครับสำหรับแฟนๆแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดผมก็เชื่อว่าหลายๆคนคงแตกกันหลายเสียงนะครับว่ากรีนวูดจะกลับมาดีไหมหรือจะขายไปนะครับผมว่าถ้าขายก็ผมก็ยังเชื่อว่าได้ราคาอยู่นะครับก็ทางนี้นะก็ต้องติดตามกันต่อไปครับสำหรับกรีนวูดนะครับผม โอเคครับมากันที่ข่าวสุดท้ายนะครับผมก็ขอพูดถึงทางยูเวนตุสบ้างดีกว่านะครับล่าสุดเนี่ยเขาก็ กำลังดำเนินการนะครับที่จะ เซ็นสัญญานะครับยื่นสัญญากับเคียซ่านะครับแล้วก็น่าจะตอนนี้ก็มีข่าวว่าน่าจะรู้เรื่องพอสมควรแล้วนะครับผมทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยก่อนหน้านี้เขาก็ได้ จัดการวลาโฮวิชไปเรียบร้อยแล้วในการต่อสัญญานะครับเคียซ่าก็เป็นอีกหนึ่งในนั้นนะครับที่เป็นตัวหลักของแนวรุกนะครับผมก็ถือว่าแฟนๆยูเว่นะครับก็คงติดตามข่าวนี้พอสมควรนะครับเพราะว่าเคียซ่าเนี่ยสำหรับตัวผมเนี่ยผมชอบมากนะแล้วก็ผมเชื่อครับว่าถ้าเกิดไม่ได้ต่อสัญญาในเคียซ่าได้ย้ายแน่ๆนะครับเพราะแล้วตอนนี้เนี่ยมันยังอยู่ในจุดที่เขายังสามารถเล่นได้ดีอยู่นะครับเคียซ่าอายุไม่ได้มากเกินไปนะครับแล้วก็ ค่อนข้างที่จะมีความรวดเร็วนะครับคือเมื่อไหร่ที่เคียซ่าไม่ได้ลงเนี่ยผมบอกเลยว่ายูเว่ก็มีมีการเล่นเกมรุกที่อึดอัดพอสมควรนะถือว่าแฟนๆยูเว่หลายๆคนก็คงลุ้นไปตามๆกันนะครับในกรณีของเคียซ่านะครับก็หวังว่าเคียซ่าจะได้เล่นกับยูเว่ต่อไปนะครับผมผมก็รู้สึกว่ายังอยากให้เขาเล่นอยู่ที่นี่ต่อนะสำหรับผมนะครับผมรู้สึกว่าหลายๆอย่างนะครับก็เช่นอย่างอย่างที่รู้กันว่ามีข่าวนะครับยูเว่ก็เคยมีข่าวกับทางกรีนวูดด้วยซ้ำนะครับหรือเริ่มมีข่าวกับนักเตะ อ่าหลายๆคนนะครับที่จะย้ายเข้ามาก็คงต้องการผลักผลักผลักดันตัวเองให้กลับมาอยู่ในจุดที่ถูกที่ถูกทางนะคือยูเวนตุสเนี่ยยุคหนึ่งนะถ้าเรารู้กันนะยุคแบบของอ่าเอสกาดาวิดเอยนะครับเดเวโรนั่นคือยุคที่แบบเขารุ่งเรืองมากๆนะครับสำหรับยูเว่นะแต่ว่าตอนหลังต้องบอกตรงๆว่าแผ่วลงไปพอสมควรนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่จะทำให้ทีมกลับมาแข็งแกร่งอะไรได้เหมือนเดิมเนี่ยก็ต้องเก็บนักเตะหลักๆแบบนี้ไว้นะครับและรีบคว้านักเตะใหม่ๆที่มีศักยภาพมากพอเข้ามาในทีมโดยด่วนนะครับผมสำหรับยูเวนตุสนะครับผมเป็นยังไงบ้างครับสำหรับข่าวสารในวันนี้ครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพจของเราด้วยนะครับ Asia Bookie Live Thailand นะครับวันนี้ผมลาไปก่อนครับสวัสดีครับ